ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะก็จะมาดูนะฮะสูตรเด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็จะเป็นสูตรใหม่นะฮะคำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ นะครับได้แจ้งไปตั้งแต่คลิปเมื่อวานแล้วนะสมาชิกนะ นะครับว่าสูตร ปี ปีนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ นะครับในแต่ละคลิปนะฮะหลังจากคลิปเมื่อวานมาก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะสมาชิกเพราะสูตรเก่ามันหลุด นะครับก็ชี้แจงสมาชิกไปตั้งแต่คลิปเมื่อวานนี้นะสมาชิกนะก่อนอื่นนะผมก็ขอฝากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะฮะเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะฮะเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับจะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับสมาชิกย้ำเตือนอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับเริ่มตั้งแต่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี้นะฮะคลิปนี้นะครับคลิปตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะฮะ นะครับ เริ่มพศใหม่นะผมเปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมดนะฮะเพราะสูตรเก่ามันหลุดนะฮะย้ำเตือนนะฮะสมาชิกนะก่อนที่จะนำไปก็พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย นะสูตรนี้สูตรเด่นล่างตัวเดียวนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสมาชิกนะก็จะเป็น สูตรใหม่นะครับ เพราะวิธีคิดวิธีทำเหมือนเดิมนะสมาชิกนะ ก็มาดูนะฮะงวดแรกนะสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะครับ ได้เลขสามนะครับผลออกแปดสามนะสมาชิกนะผลออกแปดสามนะงวดนี้งวดแรกนี้สาม นะครับก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวด ที่หนึ่งนะถูกเป็นงวดแรกนะครับ อ่ะสูตรมาต่อกันงวดที่สองนะสูตรเด่นล่างตัวเดียวเพียวๆเลยนะครับสูตรได้เลขสามอีกครับผลออกสามแปดนะสมาชิกนะ ก็สาม ก็มาที่หลักสิบล่าง นะสมาชิกนะมาที่หลักสิบล่างก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับถูกเป็นงวดที่สอง นะครับมาต่อกันงวดที่สามนะสมาชิกนะมาต่อกันงวดที่สามเดี๋ยวสมาชิกนะสมาชิกผมขอชี้แจงสักนิดหนึ่งนะสูตรนะครับ บางท่านเข้ามาแล้วเห็นผมเขียนย้อนหลังแล้วก็วงกลมไว้ออกตัวนี้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมมีวิธีคิดวิธีทำเหมือนเดิมนะฮะ นะฮะเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับแจกสูตรเหมือนเดิมนะสมาชิกนะดูให้มันจบนะครับสมาชิกนะงวดนี้งวดที่สามนี้สูตรได้เลขสี่นะครับผลออกเก้าห้านะงวดนี้ นะครับสูตรหลุดนะสมาชิกนะ ฮะหลุดงวดที่สามนี้หลุดนะฮะหลุดก็ว่าไปตามหลุดนะฮะสูตรนะครับเพราะจะเป็นสูตรใหม่นะฮะผมทำสูตรใหม่นะฮะสูตรหลุดแค่งวดเดียวเดินมา หลายหลายหลายงวดนะฮะก็ ก็ถือว่าเดินเข้าดีเหมือนกันนะสมาชิกอ่ะงวดต่อมาสูตรที่สี่อ่างวดที่สี่นะฮะสูตรได้เลขห้า นะครับสมาชิกนะสูตรได้เลขห้าผลออกห้าเจ็ด นะหลังจากหลุดก็มาเดินเข้าต่อนะฮะ ห้าก็มาที่หลัก นะครับ หลักสิบล่างอีกนะสมาชิกนะ นะครับก็ถูกเป็นงวดที่สาม นะฮะจากสี่งวดนะครับ นะครับงวดต่อมางวดที่ห้านะครับสมาชิกนะผลออกอ่าสูตร เด่นล่างตัวเดียวนะฮะได้เลขสองนะครับผลผลออกแปดสองนะสมาชิกนะงวดนี้สองก็มาที่หลักหน่วยนะครับสูตรเด่นล่างตัวเดียวนะฮะ ก็สองก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวด ที่สี่นะฮะสมาชิกนะถูกงวดที่สี่ <coughs> นะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่ งวดที่หกใช่ไหมฮะสมาชิก หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะงวดที่หกนะครับงวดที่หกสูตรได้เลขแปดนะฮะเด่นล่างตัวเดียว ได้เลขแปดผลออกแปดสามนะฮะงวดที่แปด นะครับก็มาที่หลัก สิบล่าง นะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่ ห้านะฮะจากหกงวดนะครับ นะครับสมาชิกนะก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะเพราะจะเพราะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะสมาชิกนะ ก็งวด นะฮะที่ผ่านมานะฮะสูตรได้เลขสามนะสมาชิกนะ ผลออกนะฮะสามหกนะฮะผลออกสามหกนะสมาชิกงวดนี้สามก็มาที่หลักสิบล่าง นะตามสูตร มาได้ทุกหลักนะสมาชิกนะสามก็มาที่หลักสิบล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวด นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดนะสมาชิกนะเจ็ดงวด นะก็จะเป็นสูตร ใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวสมาชิกเดี๋ยวมาดู มาดูวิธีคิดมาดูสูตรนะครับ วิธีคิดวิธีทำเลยนะฮะอันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะง่ายๆนะฮะ สูตรเด่นล่างตัวเดียวนะฮะ นะครับ ก็นำหลักสิบละหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะฮะได้เท่าไหร่ มาบวกเลขห้าคงที่ นะสมาชิกนะ นะครับหกบวกแปดก็เป็นสิบสี่ นะครับสิบสี่บวกห้าก็เป็นสิบเก้านะครับก็นำเลขเก้านั่นแหละ เป็นตัวเด่น ตัวเดียว เพียวๆสำหรับเด่น ล่าง นะครับ วันนี้สูตรได้เลขเก้านะสมาชิกนะก็จะมาหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณาตามสูตรไปนะฮะสมาชิกนะ นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ <coughs> คำนวณลงให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คำนวณย้อนหลังเจ็ดงวดนะครับ ถูกหกงวดนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่ งวดที่แปดนะสมาชิกจะมาตามสูตรหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาไปตามสูตรนะครับสมาชิกนะ ก็ นะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วอ่ะสมาชิก นะครับมา แถมให้อีกสูตรหนึ่งนะสมาชิกนะจะเป็นสูตร เด่นล่างตัวเดียวนะเน้นไปที่หลักสิบนะฮะ นะครับ ครับเด่นล่างตัวเดียวเน้นไปที่หลักสิบนี่ฮะสมาชิก นะก็จะเป็นสูตรที่สองนะครับในคลิปนี้จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะอันนี้เดินสั้นๆนะฮะแค่สี่งวดนะฮะ เด่นล่างสูตรเด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะหลังปีใหม่มาก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะฮะเด่นหลักสิบ นะฮะเน้นไปที่หลักสิบนะฮะสำหรับสูตรนี้อ่ะ มาดูฮะสูตรงวดแรกได้เลขห้าออกห้าเจ็ดนะฮะ ห้าก็มาที่หลักสิบเนี่ยสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับ งวดที่สอง นะสูตรได้หลักได้เลขแปดพอออกแปดสองนะแปด นะครับก็มาที่หลักสิบล่าง นะครับก็ถูกเป็นงวดที่สอง นะครับ นะครับ งวดอันอันนี้จะเป็นสูตรที่สองในคลิปนี้นะสมาชิกนะก็ดูให้มัน จบเหมือนกันแล้วก็จะมีวิธีคิดวิธีทำนะเดินมาแล้วสี่งวดรวดเดินเข้าตามนี้เลยนะสมาชิกเป็นสูตรระยะสั้นๆนะฮะเน้นไปที่หลักสิบล่างสำหรับสูตรนี้ นะครับอ่ะ เน้นไปที่หลักสิบล่างก่อนนะสมาชิกนะก็ เลขตัวเดียวนะฮะ มีความเสี่ยงแน่นอนนะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกพิจารณานะ นะครับ <coughs> คำนวณสูตร ใหม่นี่มันยากนะสมาชิกนะมีแม่สูตรก็จริงนะครับแต่มันยากนะครับมันยากที่ตรงป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวคอมแล้วก็ออกมารันออกมาเป็นตัวเลขนะฮะมันยากอยู่แล้ว นะครับ ยากยิ่งกว่า การรันสูตรหวยก็คือนะครับการป้อนแม่สูตรหวยเข้าไปในคอมก็คือนะฮะ ที่ ที่คิดคำนวณสูตรหวยเนี่ยมันจะไปตรงกับกองสลากออกหรือเปล่า พูดง่ายๆว่าเราอ่ะจะซื้อหวยถูกหรือเปล่าอันนี้มันยากยิ่งกว่าก็ให้สมาชิกพิจารณานะฮะ ครับผมคิดว่าผมคำนวณหวยนี่ก็คำนวณยากแล้วนะฮะไปซื้อหวยจะถูกหวยเนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีกก็ให้สมาชิกพิจารณานะครับด้วยตัวของสมาชิกเองนะสมาชิกนะเอางวดที่สามนะสูตรสิบล่างตัวเดียวนะ นะครับได้เลขแปดพอออกแปดสามแปดก็มาที่หลักสิบ นะครับสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่สาม นะงวดที่สี่งวดที่ผ่านมาฮะสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวได้เลขสามนะพอดอกสามหกนะฮะ หาสามก็มาที่หลัก นะครับสิบ ล่างนะก็ถูกเป็นงวดที่สี่สี่งวดซ้อนนะครับสูตรระยะสั้นๆนะสมาชิกนะ ก็สมาชิกก็ฝากสมาชิกไว้ด้วยนะฮะงวดนี้นะครับ สูตรใหม่นะอ้าวงวดนี้มาดูสูตรนะสมาชิกนะสูตรง่ายๆนะ นำหลักร้อยบนนะครับมาบวกหลักร้อยบนนะฮะแล้วก็บวกหลักสิบ นะฮะ เลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะฮะ นำหลักร้อยบวกหลักร้อยแล้วก็บวก หลักสิบ นะฮะเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะได้เท่าไหร่ไปบวกอ่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะฮะงวดนี้ได้เลขเก้านะสมาชิกลองไปบวกดูอ่าแคปสูตรไว้แล้วไปบวกดูนะสมาชิกนะ นะครับจะได้เหมือนผมคิดคำนวณหรือเปล่าอ่ะงวดนี้ได้เลขเก้าอีกไปชนกับสูตรแรกเลยนะสมาชิกงวดนี้ ชนที่เก้าล่างจะมาหรือเปล่าก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาไปตามสูตรนะสมาชิกนะอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชื่นชอบนะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วก็ไปเติมนะ เลขเก้าตัวเดียวเน้นไปที่ นะครับหลักสิบล่างนะสมาชิกนะ นะครับ หลักสิบล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ นะครับทั้งหมดนะครับสมาชิกนะอ่ะผมมาเทียบให้เลยนะสมาชิกนะอ่ะมาเทียบ <coughs> นี่ฮะสมาชิกนะ นะครับก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาผมเทียบให้สองสูตร นะครับสมาชิกนะ ถ้าสมาชิกชื่นชอบก็นำไปใช้นะถ้าไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลยนะครับผมเทียบให้สองสูตรนะชนกันที่เลข เก้านะงวดนี้นะสมาชิกนะ แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ นะสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเก้าเลขเด่นตัวเดียวนะครับจะมาหรือเปล่านั่นก็ให้สมาชิกพิจารณาเอาไปตามสูตรนะสมาชิกนะขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะ ที่ติดตามช่องแอดทอน นะครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่ยังให้การติดตามช่องของผมอยู่นะครับก็ ทุกๆข้อมูล สูตร ใหม่ผมคิดขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ฝากพิจารณาด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะมีสูตร นะครับหลัก เด่นล่างตัวเดียวหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะฮะหลักหน่วยบนตัวเดียวสองตัวอะไรก็ว่ากันไปมีหลักสิบบนแล้วก็หลักร้อยบนนะฮะมีทั้งแต้มรวมแต้มอะไรก็ปีใหม่นี้นะฮะฝากติดตามสูตรใหม่ทั้งหมดด้วยนะสมาชิกนะ นะครับก็มาฟังคำเตือนช่วงท้ายๆนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับก็ฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรนะครับก็จะมีสูตรดีๆสูตรเด็ดๆในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาฝากสมาชิกเหมือนเดิมนะฮะสมาชิกนะ ถูกผิดผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะฝากติดตามด้วยพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรสูตรอะไรสำหรับคลิปนี้ สมาชิกแคปไว้ทันไหมฮะ เด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นไปที่หลักสิบนะครับเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดซ้อนงวดนี้ได้เลขเก้านะสมาชิกนะ นะครับเน้นไปที่หลักสิบอ่ะ สูตรแรกในคลิปนี้นะครับสูตรเด่นล่างตัวเดียวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นะครับก็เดินยาวๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับหลุดไปงวดหนึ่งงวดที่ออกเก้าห้านี้นะครับ ก็ถูกเจ็ดงวดเดินหกงวดงวดนี้งวดที่แปดนะครับได้เลขเก้าเหมือนกันนะสมาชิก สองสูตรในคลิปนี้ได้เลขเก้าชนกันที่เลขเก้าจะมาหรือเปล่าล่างก็ให้สมาชิกพิจารณาไปตามสูตรนะครับ นะครับเจอกันในคลิปพรุ่งนี้นะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ